สาวใจกล้าฮะเธอลากงูเหลือมด้วยมือเปล่าแล้วงูเหลือมเนี่ยตัวยาวเกือบสี่เมตรคุณผู้ชมครับคือเธอเนี่ยไปเจอว่างูได้รับบาดเจ็บจากการถูกรถชนรถทับเธอตัดสินใจทำแบบนี้ครับ
มาดาไปอยู่ที่เอก้อย
มาไม่ได้เล่นเลยวันเถียงเถียงเรามาเล่เราพับเล่นอู้เอ้ย
อยู่ที่ร่ม
โตตายเต็กไม่เอาละตายเต็กเหนียวเองแล้ว
ไปอยู่ที่บายเด้ไปอยู่ที่ร่ม
มันปล่อยมันกลิ้งไม่ตะปับ
ไปจ้ะ
นี่ฮะไม่มีอะไรเล่นแล้วตอนเที่ยงเที่ยงมาเล่นงูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนั้นนะมึงหลัง
<laughs> คนภาค
นี่คือแปล แปลมา
แปลมาแล้วแปลมาแล้วฮะ
ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เธอใจดีมาก
มาไม่ได้เล่นเลยวันเถียงเถียงเรา
ใช่
เธอไปเจองูเหลือมยาวเกือบสี่เมตรถูกรถ
มาเล่เราพับเล่นอู้เอ้ย
ค่ะ
ชนรถทับแล้วมันก็นอนอยู่กลางแดด
โตตายเต็กไม่เอาละตายเต็กเหนียวเองแล้ว
กลัวว่างูมันจะร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งเจ็บหนัก
ค่ะ
นี่ฮะลากงูพาเข้าป่าเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือคุณอาภัพชำนาญกิจอายุสี่สิบปีอยู่ที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
ปล่อยมันกลิ้งไม่ตะปับ
แล้วญาติของเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ค่ะ
คุณอาภัพบอกว่าเธอกับญาติเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาดูสวนยางแล้วก็จอดรถบริเวณถนนลูกรังใกล้กับสวนยางพอตอนเที่ยงเดินออกมาเนี่ยมาปะกับงูตัวเนี้ย
อืม
งูเหลือมยาวเกือบเกือบสี่เมตรเธอก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาจากไหนนะแต่มันมานอนขดอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ของเธอ พอไปดูใกล้ๆมันเจ็บฮะ มีร่องรอยคล้ายกับถูกล้อรถทับ
ค่ะ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยแต่ระหว่างที่แจ้งกู้ภัยเนี่ยเห็นไหมงูมันนอนตากแดด กลัวงูร้อน
ค่ะ
ลากเลยครับลากไปปล่อยในป่าปรากฏพอไปปล่อยปุ๊บงูมันค่อยๆเลื้อยหายเข้าไปในป่า
อืม
คุณผู้ชมฮะเอามาเตือนกันนะครับแม้ว่ามันจะไม่มีพิษมีภัยนะแต่มันกัดเราได้นะครับเพราะฉะนั้น
โตตายเต็กไม่เอาละตายเต็กเหนียวเอง
ดูคลิปนี้แล้วอย่าลอกเลียนแบบ
ค่ะ
แล้ว
ทางที่ดีแจ้งกู้ภัยให้มาจับและงูเหลือมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีสามห้าด้วยเอาไปเลี้ยงเองไม่ได้นะฮะ
ปล่อยมันกลิ้งไม่ตะ
แจ้งกู้ภัยนะ
เหมือนเจอแล้วอยากเอากลับไปเลี้ยงเงี้ยเหรออ๋อ
เอออาจจะถูกโฉลกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ครับ
อาอะ แต่แต่ชื่นชมในความใจดีของเขาจริง ๆ นะคะ คือกลัวเขาร้อน เดี๋ยวกลัวรถคนอื่นมาทับต่อ
อืม
ก็ไปหลบๆ
อืม
เสียนะคะ
ครับ